สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปติดตามรับชมครับ คุณผู้ชมครับสภาพอากาศในเขตพื้นที่ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งและมีลมกระโชกแรงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสส่วนคุณภาพอากาศในวันนี้พบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ห้าสิบหกถึงสามร้อยสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกถึงสี่ร้อยหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ เอ คิว ไอ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงสี่ร้อยยี่สิบสี่ คุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะในพื้นที่ เก้า จังหวัดที่มีผลกระทบต่อสุขภาพคืออำเภอแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองจังหวัดน่านอำเภอเมืองจังหวัดแพร่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์และอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเรามาดูในส่วนของจุดความร้อนสะสมกันบ้างครับในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือวันนี้พบ หนึ่งพันสามร้อยแปด จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ จุดเขตสปกยี่สิบแปด จุดป่าสงวน สี่ร้อยเก้าสิบสอง จุดริมทาง หนึ่ง จุดพื้นที่เกษตร สามสิบเจ็ด จุดชุมชนและอื่นๆ ยี่สิบหก จุดเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาพบว่าลดลงถึง หนึ่งพันสิบห้า จุดโดยวันนี้พบมากที่สุดอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มากถึง สามร้อยสามสิบสอง จุดส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้รองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัดอำเภอและรอยต่อระหว่างจังหวัดรวมทั้งวางแผนการใช้อากาศยานเข้าดับไฟป่าและการประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าร่วมกับคณะกรรมาธิการวุฒิสภาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่อากาศยานไร้คนขับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่บินค้นหาจุดความร้อนเพื่อชี้แนวไฟให้กับทีมภาคพื้นดินในบริเวณพื้นที่ดอยหลวงเชียงดาวตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่เจ็ดส่วนที่กำลังร่วมกับกองพันทหารพัฒนาที่สามและเทศบาลตำบลเสมิงใต้ออกลาดตระเวนเดินเท้าและทางรถยนต์เข้าในพื้นที่เสี่ยงอำเภอเสมิงใต้จังหวัดเชียงใหม่เพื่อป้องกันการลักลอบเผาป่าในพื้นที่กรมรบพิเศษที่ห้าจัดกำลังพลออกลาดตระเวนในพื้นที่เฝ้าระวังเพื่อป้องกันไฟป่าและทำแนวกันไฟณพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่มณฑลทหารบกที่สามสิบสามออกลาดตระเวนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยแนวเขตพื้นที่ป่าบ้านขุนช้างเคี่ยนถึงแนวเขตป่าอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าป่าและจุดไฟเผาป่าในพื้นที่มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมสร้างความชุ่มชื้นเติมลมหายใจให้อากาศเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานและส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่โดยได้จัดกิจกรรมขึ้นพร้อมกันทั้ง สิบเก้า อำเภอของจังหวัดเชียงรายมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดร่วมบูรณาการกับส่วนราชการท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาดำเนินการดับไฟป่าในพื้นที่เขตป่าสงวนตำบลนาทนุงอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจำนวนหกครั้งการดำเนินงานควบคุมไฟป่าและไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆจำนวนห้าสิบเก้าครั้ง การลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวน สิบหก ครั้ง การสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน สอง ครั้ง การฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศลดฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวน หนึ่ง ครั้ง การประชุมวางแผนหาแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวน สอง ครั้ง